สวัสดีทุกคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับ แต่ในวันนี้ครับ เราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเกมกันบ้างครับ และเกมที่เราจะพูดกันในวันนี้ ก็คงหนีไม่พ้นกับ Silent Hill 2 ครับ ที่ณปัจจุบันนี้ต้องบอกนั่นเลยครับว่าเป็นกระแสที่กำลังมาแรงมากๆเลยครับ และน่าติดตามแบบสุดๆเลยครับ Silent Hill 2 นะครับ มีเรื่องราวของตัวละครมากมายเลยครับ ที่เราเนี่ยอยากจะพาทุกคนนั้นไปทำความรู้จักกัน แต่ในวันนี้ครับ เราอยากจะพาทุกคนนั้นไปเปิดศักราชกันก่อนครับ กับเรื่องราวของ Bubble Head Nurse ครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันน่าติดตามมากๆเลย เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับ Bubble Head Nurse ครับ หลังจากที่พวกเรานั้นนะครับ ทั้งเคยดูและได้ลองสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องราวของ Silent Hill ครับ ต้องบอกตามจริงเลยนะครับว่าเรื่องราวของ Silent Hill 2 เนี่ย มี monster หลากหลายตัวละครมากมายเลยครับ ที่อยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกัน แต่หนึ่งในนั้น ถ้าเกิดจะพูดถึงจักรวาลของ Silent Hill ครับ เราอยากจะพาทุกคนนั้นมุ่งไปข้างหน้าไปหา Bubble Head Nurse ก่อนเลยครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ หากพูดถึงเรื่องราวของจักรวาล Silent Hill พวกคุณจะต้องคิดถึงพยาบาลสาว ผู้เป็นตัวแทนของบาปแห่งความทรมานและราคะแน่นอนครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราจะได้เห็นเหล่านางพยาบาลพวกนี้นะครับ ก็เป็นตอนที่เจมส์ซันเดอร์แลนด์เนี่ยได้เข้าไปยังโรงพยาบาลบุ๊กเฮเว่นนั่นเองครับ แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีใครต่อใครถามว่า ไอ้ Nurse ที่เราได้เห็นกันใน Silent Hill เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือ Nurse Silent Hill ที่เราได้เห็นกันในทุกๆภาคหรือเปล่า ผมต้องขออนุญาตอธิบายแบบนี้ก่อนครับว่าในโลกของ Silent Hill นั้นนะครับ Nurse เนี่ยจะมีหลากหลาย Nurse มากมายเลยครับ หลากหลายนางพยาบาลเลย เพราะว่านางพยาบาลในแต่ละภาคนั้นนะครับ จะเกิดจากจิตใต้สำนึกครับ และก็จิตใจของตัวละครหลักของเรานั่นเองครับ ซึ่งในภาคนี้นะครับ นางพยาบาลที่เราได้เห็นกัน คือนางพยาบาลครับที่เกิดจากจิตใต้สำนึกของเจมส์ซันเดอร์แลนด์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ รูปร่างของเธอจะเกิดจากความคิดของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ครับ ที่จะออกมาในรูปร่างแบบเซ็กซี่ชูชาติหน่อยๆ หากเรายิ่งมองนะครับ และยิ่งตีความไปมากกว่านี้ เราจะยิ่งค้นพบเข้าไปอีกครับว่า Bubble Head Nurse เนี่ยเป็นปีศาจสาวในรูปร่างหุ่นเซ็กซี่ ส่วนสูงนะครับก็คือแมรี่ซันเดอร์แลนด์เลยครับ สูงประมาณนั้นเลย ที่จะโผล่มาทำให้เรานะครับได้เห็นครั้งแรกในคราบชุดนางพยาบาลของโรงพยาบาลบรูคเฮเว่นครับ ซึ่งจะเป็นรูปร่างแบบคอลึกเลยฮะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถได้เห็นถึงทรวงอกของพวกนาง หัวของพวกเขานะครับจะถูกห่อหุ้มไปด้วยหน้ากากไวนิลบางๆ และที่สำคัญเลยนะครับ มันจะบวมจนผิดรูปผิดร่างจนเหมือนกับไม่ใช่หัวมนุษย์เลย ใบหน้านะครับจะไม่มีเพราะว่าถูกปิดด้วยไวนิลอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับ แต่ทว่าครับกลับจะมีใบหน้าทารกเล็กๆครับที่จะโผล่ในด้านล่างของใบหน้า ไอ้จุดๆนี้นี่แหละครับ มันมีความหมายนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับในส่วนส่วนนี้เนี่ยมันเกิดจากรูปร่างที่เจมเนี่ยกับแมรี่นะครับ พวกเขาทั้งสองคนต้องการที่จะมีลูกครับ แต่พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะมีได้นะฮะ แต่ในนางพยาบาลบางคนนะครับ ก็จะถูกบดบังด้วยแผ่นสี่เหลี่ยมสีแดงครับ ที่ปกคลุมนะฮะ คล้ายๆกับจุดเซฟเป๊ะๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตจากนางพยาบาลเนี่ย เราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ครับ มันจะกระตุกหัวกระสับกระส่ายไปมาตลอดเวลาเลย ซึ่งนี่อาจจะเป็นสปอยใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่ามันคือภาพแทนของแมรี่นั่นเองครับ ผู้เป็นภรรยาของเจมส์ ที่เธอนะครับต้องทรมานจากการฆาตกรรมจากสามีของเธอนั่นเอง นั่นก็คือเจมส์ครับ เจมส์ใช้หมอนนะครับ อุดหน้าของเธอจนเธอหายใจไม่ออก และทุรนทุราย ทรมานแทบตายด้วยการขาดอากาศหายใจ และนั่นแหละครับ เราจึงได้สังเกตเห็นว่า Nurse เนี่ยจะมีเสียงที่คล้ายๆกับคนหายใจไม่ออกอยู่ตลอดเวลานะฮะ ส่วนหุ่นนะครับชัดเจนอยู่แล้วครับ มันคือตัวแทนของความต้องการทางเพศที่เจมส์ไม่ได้รับการตอบสนองเลย ทำให้เกิดกลายเป็นหุ่นร่างพยาบาลเซ็กซี่ที่มีไวนิลพันรอบหัว เดินไปเดินมาหายใจไม่ออกอย่างที่เราได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าใน Silent Hill เนี่ย Nurse แต่ละตัวนะครับจะมีรูปร่างที่เป็นไปตามตัวเอกครับ แต่ในรูปร่างของนางพยาบาลที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดที่เราได้เห็นกันนะครับ ก็คือภาคสองนี่แหละครับ ซึ่งในตอนแรกนะครับ Nurse ในภาคแรกเนี่ยพวกเธอนะครับจะเป็นประมาณเหมือนกับว่าเป็นนางพยาบาลครับที่ถูกปรสิตเกาะ แต่หลังจากภาคหนึ่งไปครับกลับเปลี่ยนเป็นแบบนางพยาบาลในรูปร่างเซ็กซี่ ซึ่งหลังจากนี้แหละครับ นางพยาบาลเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นภาพจำของ Silent Hill ตลอดกาลครับ เพราะว่าเชื่อเลยครับ หากพูดถึงเรื่องราวของ Silent Hill แล้วแล้วก็ แป ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หรือบางทีอาจจะร้อยเลยก็ได้ หากถามถึงเรื่องราวของปีศาจใน Silent Hill แล้ว พวกคุณจะต้องพูดถึงเรื่องราวของนางพยาบาลอย่างแน่นอนเลยครับ พูดง่ายๆเลยครับ เป็นตัวท็อปๆอันดับแรกๆที่จะพูดถึงกันเลยนะฮะ แต่เอาจริงๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณคุณมาซาฮิโตะนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ออกแบบ Nurse มาได้แบบน่าดูมากๆเลย คือเซ็กซี่แบบสุดๆนะฮะ แล้วเชื่อไหมครับว่าก่อนหน้านี้นะครับ พวกคุณเนี่ยจะสามารถซื้อชุดพยาบาลของ Bubble Head Nurse แบบเป็นชุดนางพยาบาลของ Brookhaven แท้ๆเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับจะสามารถซื้อได้ที่ PlayStation Home ครับ แต่น่าเสียดายครับที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ได้วางขายแล้วนะครับ ใครอยากจะคอสเพย์ก็นะฮะ มีอีกเยอะแยะเลยครับ แต่อาจจะแบบไม่ใช่ Official เนาะ แต่แน่นอนครับว่า Bubble Head Nurse เนี่ยคือหนึ่งใน Signature ของ Silent Hill ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเลยนะครับ เจ้า Bubble Head Nurse เนี่ยจะโผล่มาให้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนเลยนะฮะ ส่วนเสริมอีกนิดนึงครับ ผู้คุณหลายๆคนนะครับอาจจะมีความสงสัยกันครับว่าไอ้เจ้า Bubble Head Nurse เนี่ยที่โผล่มาใน Silent Hill สอง กับ Nurse ที่โผล่มาในภาพยนตร์เนี่ยตัวเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่ารูปทรงรูปร่างคล้ายกันเป๊ะ แล้วก็แบบรูปร่างใบหน้าก็คล้ายๆกันเลย ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าในภาค Silent Hill สอง กับในฉบับภาพยนตร์นั้นมันคนละตัวกันครับ ซึ่งใน Silent Hill นะครับ ในฉบับภาพยนตร์นี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ Bubble Head Nurse ครับ แต่ทว่าเป็น Dark Nurse ตั้งหากครับ ถึงแม้ว่าจะมีรูปทรงและรูปร่างคล้ายๆกันครับ แต่ไม่ใช่ครับ มันคือ Dark Nurse ครับ แต่เจ้า Dark Nurse เนี่ยนะครับ จะมีความไวต่อแสงและเสียงแตกต่างกันได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะว่าใน Silent Hill สอง นะครับ ก็คือเดินถือท่อแป๊บมาไล่หวดเลยฮะนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ ไม่ว่าเรื่องราวของ Nurse เนี่ยจะเป็นยังไง เพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าครับ สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ไม่เคยฟังเรื่องราวของ Nurse มาก่อนนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอเข้าใจกันหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ผมนะครับทำเรื่องราวของสัตว์ประหลาดอะไรใน Silent Hill อีก ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ครับ ผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ